ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้สาวเกสรสิมานึ่งข้าวยามแลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วแต่ว่าเกว่าทันได้นึ่งข้าวหาก็มาแต่ตลาดกับเอ้ยน้ำกับหลานเมื่อกี้นี้พี่น้องหาเกดังไฟติดเลย วันนี้สิมานึ่งข้าวให้กินยามแลงเนาะพี่น้อง น้องเซิร์นนิลินก็มาล่ะ เข่งเฮาก็สิประมาณนี้เลย ขามันอยากยิง เอ้าเซอร์ลินกินเพอบ่
น้ำน้ำ
เอาระวังระวัง
กินน้ำกิน
มามา
น้ำน้ำกินน้ำน้ำ
เอ๊บ อ่ะ
กินน้ำน้ำกิน
อ่ะ น้องโอ๊ตอยู่ไหน สบายดี สบายดีน้องสาวเกดู เดี๋ยวสาวเกสิ เอาน้ำซะมานึ่งก่อนนี่มานึ่งเฮามานึ่งน้อย เย้ได้อลูก เก็บไปเอาอันน้ำ
ทำท่าไหน เธอชอบทำท่าไหน
เซอร์ลินมาแล้วนะ
เชอรี่มามึงกล้อง ชี้ ฉันชอบฉันท่าไหนก็ฉันชอบชอบ
หลานกีเต็ม ไปเซอร์เข้ากันต่อจ้านี่
กับน้ำ เธอชอบฉันท่าไหน คนเลย อาเชอเด้งเด้ง ฮัลโหล
ฮะ ได้เลยพี่น้องข้าวก่อนนะพี่น้อง ใส่ปลาข้าวนะคะจัง ใบมะซุกค่ะจังมาใส่ดี ได้กินข้าวแล้วบ่ หลานเกกอะ เอ้า กินแล้วเลิกข้าวไปทันซุกเลย นี่เมนูเฮามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมกป่าเนาะพี่น้องมือตรงเฮาก็ได้เลย แต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้ร่นไฟ เฮาก็สิร่นอยู่นี่แหละ เอ้ยร่นอันแคบๆนี่บ่เมื่อกี้นี้นะ
อืม
นี่วิธีร่นไฟฮะ อืม เมื่อทออันก้อนสุดท้ายแต่ว่าเอ้ยนี่ ใช่ไหม
มันบ่ได้หลายปานเด้อปลาน่ะส่ำนี้ก็พอ ใช่ไหมปะนะ
เราผลไทยเลยดิ เราผลไทยอีกแป๊บนึง
อินเตอร์ พอแล้ว
เจ้าบุกเบดแล้ว
ข้าวสุกแล้วบ่
ย่างจังหน่อยก็นี่ เอาอันนั้นแล้วเนาะพี่น้องฝางเรียบร้อยแล้วให้มันอ่อน จีก่อนเนาะ
คือบ่เอาหางมันนะ
เอาเมื่อดีนะเออ
หมกมองหางมันนะ
นี่ก็เอา หางมันก็เอา มึงรู้ละ
บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนค่ำๆ
ทำละ
สาวอินเตอร์ น้องอินเตอร์
เค้กอินเตอร์
อ่ะเตอร์งงนอนแล้วเตอร์
เชอริน
อินเตอร์เซอร์เตอร์ channel
เออ คือตื่นนอนเนี่ย เอ้า เอาพวกเฮ้ย นี่มาต่อที่ห้าสิมาเอ็ดหมกป่ามันนี้ พี่น้อง ชุกแล้วพี่น้องตอนนี้นะวันนี้เขาจะไปฝ่ายกันเนาะพอดีเต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลยจ้า
กิน กินเก้า
ให้กินข้าว
กินเก้า
ว่างได้หนูโอน มือกระตุกใส่นี่แหละ
กินแม่
โดย
กินนะ
ใส่ก่อน
มันบังหน้าหมด
โอน โอ้ มามามาอ่ายมันถือคนหอนโอน
โอน
เออ
โอ้
เออ
แม่
ฮะ
แม่
บ่แม่น
โมแมนเอาเลยเฮ้ย ไม่เตะ เข้าอันนั้นทั้งหมดได้เข้ามาใหม่ทั้งหมดนั้น
มีคนซอยใส่ข้าว
พี่เลิกโอนก็ซอยใส่เขา
จีบเขาเด้
ตีเข่า แม่ประโสเมื่อนะบอ ห้องเอาดู
อ๋อเออเขาเชื่อนะ
สติเท่านี้บ่
กินเงา
โอ้ยฮ้อนลูกฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนอินเตอร์
แป๊บนึงคำแพง หลานก็เยอะข้าวเลย
แดงดีได้แล้ว
โอ้นี่แต่เราเป็นเอาไปยืนนี่เนาะเอามาไข่ฝาติดข้าววันนี้นะ เร็ว ไข่ ข้าวมีแต่ข้าวกระแดงตัวนี้ เอาบ่งคะแนนโอน
เรื่องเอามีดเฮาคนดิน
นี่ใช่ไหม
มีดเซอร์
เอาเบิ้งคำแพงค่อย มีแต่คนซอย ส่งแล้วไว้เนาะ อย่าได้โบ่งเลยตัวนี้นะแม่พี่น้องเฮาสิมาอันเฮ็ดหมกป่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วแล้วเนาะเฮาเสื้อเครื่องปรุงเสื้อเกลือเสื้อตึงโน่แล้วก็มีตอนปลาไปแล้วเลยวันนี้เฮาก็สิมาเอ็ดหมกปลาเลยเฮามาหมกเสื้อเบอร์ตองพี่น้อง เบอร์ตองเชิญ พี่น้องใบตองเฮาเอามาเรียบร้อย แต่ว่าเฮาสิมาตัดหางเอาเนาะเฮาสิเอาบ้อนหางนี่เป็นบ้อนเฮ็ดหมกเอา มีดเท่าเด้อซะ
เฮ้ยมึงโทษเตอร์เซ่
มีดอิโต้ อุ๊ยตกใจ
เอาลงมา
นี่ยืดให้ได้ตัวนี้ เฮ็ดหมกยืดเอาตัวนี้นะ
ทอดทอดทอดชดป่ะนี่เนาะ
แบบนี้
อัดคลิปอ่ะ
สวัสดีค่ะปะลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ เบิ่งโยนกินข้าวนะ
อืม อืมเอาข้าวมาลูก
อันนี้ก็คือปลาปลาคอปลาคอซื้ออยู่ตลาดกับปลาตึกเมื่อวานนี่เลยสองตู่ก็เลยมาหมกอยู่น้ำกัน สเกะก็สิเป็นคนเฮ็ดกินมื้อนะ มีลูกหลานของน้องเต้า สวัสดีค่ะเซรินอินเตอร์
อาจารย์
ขอบคุณค่ะได้เลยลูก
จะเป็นได้
นบพร้อมนบพร้อมทูจ้า ทูจ้า ทูจ้า น่ารักจังเลย หมกหอป่าสิแล้วเบิ่งนะหอป่าหมกปลานะงามอยู่บ่
ไม่งามกะยาเนาะ
แล้วแล้วบ่
เออ ฮะ
แล้วนะ
ยังอีสองมก มกบ่สวยไปเลยเด้อ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ นี่พ่อแม่พี่น้องทำมาหอดเตาไฟแล้วเราสิกะกะเกมหนึงเนาะพี่น้องได้สี่โมง โอ้ยเป็นไฟเฮาจะ อาหารแรงหมกปลา ว่าอย่าเสื้อร้อนเถอะบ่มีร้อนเสื้อซะพี่น้องเอ้ยปกติคันหมกปลาเสื้อร้อนนี่ก็แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราสิไปหาฝาซิ เอ้ยเห็นบ่อันกูมีนะ
เมนูนึ่งปลาเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องถ้าแต่มันสุกมื้อนี้หาเกบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งซ้ำ มีแต่คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเอ้ยบ๊ายบายเด้อ